สวัสดีนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะพามาทอดปลานะคะ จะได้ทอดสุกไหมนะ คอยดู น้องฟ้าใสจะจุ้นแม่อีกไหมนะ อยู่นี่ อ้าว กินขนม น้องอร่อยไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่ได้ทอดหรอกเนี่ย ไป ไปนั่งกินรอแม่ดูตูนไป จุนแล้ว จุนแล้ว อยู่กันสองคน ไปส่งพี่ใบเฟิร์นกลับมาทำกับข้าว ขนมก็ไม่กินแล้วเนี่ย มาเก็บใส่ตู้เย็นนะ มาเล่นอยู่ใกล้ๆ แม่เนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใครเอ่ย ฟ้าใสอยู่ไหนนะ ฟ้าใสอยู่ไหนนะ เฮ้ จ๊ะเอ๋ แน่ ไปนอนเล่นตรงนู้น ไปตรงที่นอนตรงนู้นเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 จะหาแล้วนะ ฟ้าใสอยู่ไหนนะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย เว้ ตาหนูนับ เอาแม่ไปซ่อน เอานับเร็วๆ
หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
จ๊ะเอ๋ โป้ง กลับด้านแล้ว เหลืองสวยเลยค่ะ นี่ นี่ เอา เอา จ๊ะเอ๋ ไอตัวร้ายไปนอนดูการ์ตูนรอแล้วค่ะนะ นอนดูการ์ตูนรอ ท่องให้แม่ฟังด้วย สุกแล้วค่ะ เหลืองสวยเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มานะคะ มาทานข้าวกับแม่ปุ๋ยนะคะ กับน้องฟ้าใส โอ้กินข้าวหกอุ้ย เดี๋ยวแม่เก็บทิ้งให้อ่ะตักกินเองคนเก่ง ค่ะ แม่ปุ๋ยก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้นะนะนะมามาแม่ทำ น้องฟ้าใสกินแตง ไหน กินแต่เม็ดมันน้องฟ้าใสน่ะ เป็นเด็กชอบกินแตงตั้งแต่เด็กแหละ แต่ว่ากินแต่เม็ดมัน ถ้าเราปอกเปลือกออกให้เหลือแต่เม็ดเขาก็ไม่กินอีกนะ